เพื่อวันนั้นเพราะฉะนั้นที่จะลุยไฟให้กับพระเดชพระคุณท่านได้ เห็นในความยิ่งใหญ่นะครับความศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานเราศรัทธามาช้านานนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งวันนะครับเดือนมาฆะทุกปีนะครับทางศาลเจ้า สายบุรีก็จะมีงานนะครับมีงานสมโภชนะครับเพื่อฉลองไปองค์ เทพต่างๆในที่การลุยไฟนี้ก็จะต้อง ถือศีลกินเจนะครับ ถืออยู่นะครับถึงแม้ว่า อีกสักครู่นะครับตอนนี้ประธานของเราก็ได้ประพรมน้ำมนต์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับบรรดาผู้ที่ 9 องค์เทพด้วยกันนะครับสำหรับในปีนี้นะครับองค์ประธานของเราก็เป็น มาจอโปเจ้าแม่กวนอิมและสุดท้าย ลิงงูอองเอียนะครับเอาละครับตอนนี้เริ่มนะครับ โดยที่คนแรกนั้นก็น้องฉันของเราครับเป็นก้างปลาชนะ แล้วก็ตามไปแล้วครับตามไปก็ตะลองเอียแล้วครับ1 2 3นะครับ ตอนนี้ ยังปรบมือด้วยนะครับปรบมือให้กำลังใจพี่น้องเรานะครับวันนี้ได้มีความภาคภูมิใจนะครับได้ร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมท้องถิ่นนะครับที่จัดกันทุกปีนะที่ผ่านครับเดินไปแล้วครับ วางไปแล้วสวยงามทีเดียวครับนะ ต้องถือศีลกินเจนะครับไม่ใช่ใครก็มาลุยได้นะครับ ก็เป็นความศักดิ์สิทธิ์ในไทยจีนครับ องค์ที่5นะครับ ผ่านไปแล้วองค์ที่5ครับ องค์แล้วครับครับผ่านไปแล้วครับองค์ที่6นะครับ องค์ที่6ผ่านไปแล้ว ตามด้วย8นะครับ ลุกโชติช่วงชัชวาลไปแล้วครับผ่านไปแล้วครับองค์ที่8นะครับปิดท้ายด้วยองค์ที่9นะครับ องค์ต่างๆนะครับที่ได้ ร่วมพิธีลุยไฟในปี สิงโตก็เอากับเขาด้วยเหมือนกันครับ สิงโตก็บอกว่าอยู่ไม่ได้นะครับ สิงโตก็เอาด้วยนะครับไม่เป็นไรนะครับเพิ่มสีสันนะครับ ให้มันมีความสนุกคลึกครื้นนะครับสมกับเป็นงานศาลเจ้าตลาดไร่ของครับพร้อมแล้วครับเอาละครับคนแรกก็เป็นวันปลาชนะครับน้องแสนครับนี่น้องแสนครับ น้องแสนก็ ทำหน้าที่ตามด้วยน้องเอกนะครับ แล้วก็น้องโป้นะครับหลังจากนั้นก็เป็นองค์ไฟก็จะต้องเป็นไปได้อย่างด้วยดีนะครับ แล้วครับองค์แรกของเราครับตะละเอียดของเราครับ ผ่านเอาลุยมาอย่างช้าๆนะครับเรียกเสียงปรบมือของบรรดาศิษยานุศิษย์ได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับองค์ที่2ครับตาม มาติดๆนะครับ องค์ที่3นะครับองค์ที่3นี่คือพระหมอครับยี่เราเอียก็ ลุยป่ามาได้อย่างสวยงามทีเดียวครับไม่มีการกระโดดครับเป็นการเดินมาอย่างสง่าผ่าเผยนะครับด้วยจิตใจที่มั่นคง นะ สักการะองค์เทพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ใครที่จะลุยครับให้เปลี่ยนข้างในนะครับเปลี่ยนผู้หามเกี้ยวนะครับให้ไปเปลี่ยนข้างในครับเพื่อความสวยงามครับได้ทุกอย่างตามที่ลูกศิษย์ลูกหาได้บนบานศาลกล่าวนะครับผ่านไปแล้วครับผ่านมาแล้วเกือบนะครับองค์ที่8องค์ที่9ครับ ก็ตามด้วยน้องๆครับก็ พระต่างๆที่ได้ ไปเช่ามาก็วันนี้ก็ได้ผ่านการลุยไฟอย่างสมบูรณ์แบบนะครับปิดท้ายด้วยสิงโตนะครับ สิงโตถึงแม้ว่าจะเป็นพ่อสิงโตเป็นลูกก็ดูสวยงามนะครับไม่เป็นไรวันนี้ก็ได้มีโอกาสขอลุยอย่างเดียวน้องแสนของเราก็ลุยไปอย่างสวยงามทีเดียวครับไม่มีการสะทกสะท้านนะครับไม่มีการกระโดดเดินไปอย่างธรรมดาธรรมดานะครับ ผ่านไปผ่านไปนะครับต่อไปนะครับองค์ประธานของเรานะครับ สี่องค์ ลุยได้เลยครับลุยไปเลยครับ องค์กะเหรี่ยงของเราครับเป็นองค์ประธานองค์แรกครับ ผ่านไปแล้วครับตามด้วยองค์ที่สองนะครับ แล้วก็องค์ที่สามก็เป็นพระหมอนะครับองค์ที่สี่ก็ เตรียมอยู่ครับ เพราะว่ากองไฟตอนนี้ยัง ไม่พร้อมครับตอนนี้กำลัง จัดตกแต่งอยู่ครับ เรียบร้อยครับยังครับกรรมการบอกว่าไฟยังลุกไม่ดีอย่าเพิ่งต้องใจเย็นๆนะครับเรื่องไฟนี้นะ เดินไปเลยครับพาไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นต้องจิตใจต้องแน่วแน่นะถือศีลอีก นะครับองค์ที่6 7 8 9ครับผมครับ มีเรื่องมีคนนะครับเลข9วันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับมากันเยอะนะครับถึงวันนี้ก็ใช้เรือร่วมกันนะครับ นะครับก็มีองค์พระต่างๆนะครับก็เป็น ส่วนประกอบที่ได้มาร่วมพิธีลุยไฟเพื่อ น้องก็เดินไปนะครับลุยไปเดินไป ด้วยความ สวยงามนะครับสงบนิ่งมีสมาธินะครับใจต้องเป็นหนึ่งเดียว นะครับปิดท้ายด้วย สิงโตนะครับวันนี้สิงโตก็ออกไปหากินที่ตลาดได้หลายอันทีเดียวครับไม่เป็นไรเป็นการบำรุงนะครับ เพราะว่าหัวสิงโตไม่ใช่ 2-3 บาทหลายตังค์เป็นหมื่นนะครับเราก็ต้องเอาบำรุงก็เดินลุยมาอีกรอบนะครับไม่เปลี่ยนมือนะครับ เหมาหมดคนเดียว ถือว่ามีสมาธิ มีจิตใจดีนะครับ มาแล้วครับ องค์ประธานของเราจะเรียกว่ามาตามด้วยสองนะครับ องค์ที่สองก็เป็น ครับองค์ ยีระเบียนะครับเป็นพระหมอนะครับ ครั้งละสามครับเราก็ได้แต่ง กองผ่านให้ดูสวยงามนะครับ 4-5 คนทำไม่ได้นะครับ ครับลุยฝ่ามาแล้วครับพี่น้องครับผ่านมาอย่างสวยงามทีเดียวนะครับ ตากล้องก็จับภาพถึงคอเคล็ดคอเอียงไม่เป็นไรนะครับเพื่อจะได้ภ ที่สวยๆงามๆนะครับเอาไว้ไปดูต่างหน้า นะครับนะครับครบพอดี3 รอบนะครับหลังจากนั้นก็เป็นการว่าเรากติกาว่าไว้นะครับ3 รอบนะครับให้เก็บทันทีนะครับ ให้ เข้าไปใน3นะครับหมดนะครับ เป็นไปตามที่คณะกรรมการของเราได้ วางไว้นะครับ ก็สวยงามนะครับนะ9 วง3 รอบเลข3ก็ดีเลข9ก็ดีล้วนแล้วแต่ดีทั้งนั้นนะครับก็เราก็ พักเที่ยวเลยนะครับเพิ่งครบ3 รอบพักเที่ยว นะครับตอนนี้รอให้ พระองค์